สวัสดีจ้ายายเอ็มพาเลาะจ้ะขับป่าหาเห็ดบรรยากาศฝนตกลิ้นจ้ะมื้อนี้ พิกัดกับป่าน้องมิกตำบลหัวขาอำเภอพุทธลิกจังหวัดอุบลจ้า แบตใส่หัวเนี่ยมากรีดยางบ่ได้ยางจ้ะพี่น้อง กระแจงก็เลยเขามาหาเห็ดเนาะจ้ะมาลุ้นกับยายว่าสิหมานบ่หมานจ้ะพี่น้อง พอสองจูมจ้ะเอาสองไข่สองจูมหนึ่งจ้ะจ้ะนี่ เป็นงกเหลืองจ้ะโอ้ หัวรุดเลยจ้ะพี่น้อง จูมหนึ่งจ้ะ อีกสองจูมจ้ะพี่น้อง สองสามจูมเนาะจ้ะนี่ ฝนตกลิ้นจ้ะพี่น้องสิทายถ้ำได้สำใดกับบ่ฮู้เด้อจ้ะ ยายก็ว่าสิบ่มากับเมื่อวานได้ไข่เพิ่นหลายเนาะจ้ะก็เลยเกิดจากมาจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง เพิ่นมาท่านห่อฝนจากขี้ดินซะจ้ะพี่น้อง โอ้ จ้ะนี่เห็นบ่จ้ะนี่ นี่ก็ยากแน่จ้ะ ว่านลืมมีดมื้อนี้เอามีดมากะจีบ่ได้คือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง เพิ่นอยู่ใต้อันห่างไม้เนาะจ้ะนี่โอ้ย หลุดออกเลยจ้ะพี่น้อง ห่างไม้หลาย นี่จ้ะ เป็นละโงกเหลืองคือเก่าเลยจ้ะพี่น้อง ที่เราจ้ะยังดูขี้ดินอยู่นี่ ไปสิหาดอกเนาะจ้ะ ดอกมาไต่เอาเบิดบ่จ้ะพี่น้อง เมื่อวานเก็บสิบกว่าไข่อยู่นี่จ้ะ เหลืออยู่ดอกเดียวเนาะจ้ะนี่ หรือเพิ่นออกแล้วปะกะว่ายเลยบ่จ้ะพี่น้อง โอ้ตัวนี้สงสัยสิแม่นละจ้ะมันเหี่ยเพราะว่าเพิ่นสิมาไต่เอาเนาะจ้ะนี่ เดี๋ยวหน่อยหนึงจ้ะ ดอกหนึงจ้ะงามๆจ้ะพี่น้อง จ้ะ ดอกเดียวเท่านี้บ่จ้ะ มาบ่เหมือนเก่าก็มีไข่คือเก่าละจ้ะแต่ว่าบ่หลายไข่เนาะจ้ะพี่น้อง เป็นละโงกเหลืองคือเก่าละจ้ะ น่ะจ้ะให้มาเลย จ้ะแกะให้เบิ่งเนาะจ้ะ นี่นี่ได้สามสองไข่จ้ะ ไข่หนึ่งจ้ะพี่น้อง โงกเหลืองจ้ะ จ้ะ เพิ่งดำจ้ะสองดอกจ้ะพี่น้อง จ้ะ งามอยู่จ้ะ งูเหลืองไข่เดียวจ้ะพี่น้อง มีเท่านี้บ่จ้ะพี่น้องนะ อีกไข่หนึ่งจ้ะพี่น้องเบ้ย ไข่ของไข่เห็ดละโงกขาวเนาะจ้ะนี่ นี่จ้ะนี่ อุ้มหนึ่งจ้ะนี่ โอ้ ตัวโอ้ยหัวจักจับพี่น้อง ปวกกินเพิ่น ยายจะให้เบิ่งเด้อจ้ะเบิ่งแน่นี่เฮ็ดออกหน่อยก็จังซี่เลยจ้ะพี่น้องเห็นบ่นี่ แดงขาแดงขาเน่า ได้แต่ดอกเพิ่นจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะดอกหนึ่ง โอ้ ได้แต่ดอกจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องเห็นอยู่บ่จ้ะนี่ เพิ่งดำจ้ะ จ้ะ งามเด้อจ้ะ เราพอได้แกงเนาะจ้ะพี่น้อง เปื่อยจ้ะ เห็นอยู่บ่จ้ะเพิ่งนกยูงจ้ะ ห้องน้ำจ้ะพี่น้อง จ้ะเลี้ยวเห็นเห็นละโงกกันเหลือง นี่น้ำบานเนาะจ้ะ อันนี้จ้ะพี่น้อง ปกติออกจากสีบ่จ้ะพี่น้อง จะดอกหนึ่ง เพิ่งดำดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง จ้ะ ดำจนเหลือม ดอกหนึ่งจ้ะนี่ เพิ่งดำงามๆจ้ะ ดำจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ หากินก็ยากเด้จ้ะพี่น้อง เฮ็ดเพิ่นกำลังสิออกเพิ่นเพิ่นนำมาอีกมันก็เลยบ่พ้นจ้ะเมื่อวานยายได้เฮ็ดละโงกมีแต่ไข่จนเต็มตาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งบ่มีเลยจ้ะพี่น้อง หาเล็มเห็ดผึ่งดำเนาะจ้ะ นี่จ้ะนี่ สรุปผลงานจ้ะพี่น้อง แต่ยายเอ็มพาเลาะจ้ะบ่หมานปานใดจ้ะได้แกงหน่อยหนึงจ้ะมื้อนี้ เป็นเห็ดละโงกแน่จ้ะเห็ดละโงกทางใต้เด้อจ้ะนี่เห็นบ่จ้ะนี่ มีอยู่ทางใต้จ้ะเพราะว่ายายก็บ่ได้เอาขึ้นจ้ะเป็นเห็ดรวมๆจ้ะมีละโงกมีเห็ดผึ่งดำเด้อจ้ะพี่น้อง กับบานสองสามบานจ้ะคลิปนี้ก็ฝากไว้อีกมื้อหนึงจ้าในวันที่ วันที่แปดจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ละจ้า สวัสดีจ้า